เริ่มการแสดง
ดปากกาเลยครับ
นมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการครับหลวงพี่
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ มาตามเล่าเนาะ
ครับมื้อนี้มาตามเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เล่า
มื้อนั่นกับเขา70เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
70ตรง
มื้อนี้ก็สิเขามื้อนี้
ๆมื้อนี้ก็สิเขาว่าสันหลวงพี่ว่า
แม่นพูดถึงว่าเล่าก็มีสามตัวสองตัวคือเก่านั่นละ
เป็นไล่ๆบ่ครับเดี๋ยวที่ไปลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
เล่าสามตัวสองตัว แม่น
ตัดลงคลิปไหม
พูดถึงว่านั่น
คุณบุญพจน์บอกว่าชัดเจนว่าสันนะ
พูดถึงว่ารัฐบาลมื้ออื่น มื้ออื่นก็จะเฮ็ด
มืออื่นเฮ็ดมือฮื้อจังสิได้อันบ่หลวงพี่
ครับแม่น จุดเฮ็ดขันน้ำมนต์ขึ้นเอามาให้เบิ่งแต่ว่าลาว มื้อนี้เป็นตัวนี้เด้อ มื้อนี้
22
22เนาะ22 ก.ค
โอ้ยสัญญาณ
7
หลุดแล้ว
ถ่ายเอาธรรมดา
สัญญาณหลุดไปแล้วเอาต่อได้อีกแล้วพี่น้อง หลุดอีกแล้ว
มันล่ม385 68
ครับ ตัดให้นำเนาะ
จ้า
นี่ละลาวนะ บ่ซื้อมื้อนี้จะเสียใจได้ลาวมื้อ
พอซื้อมื้อนี้สิเสียใจ
ฝันเอาสดๆร้อนๆเลย
ฝันมันบ่ลูกพี่
แม่น ลาวพัฒนาเนาะ
อันนี้เป็นเลขฝันเด้อครับท่านผู้ชม385โอ้ยหลุดไปแล้วเอาเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยว ขอแป๊บหนึ่ง มีสัญญาณแล้วพี่น้อง
สามตัวมี385
สวัสดีครับคุณจีประภาคุณบุญพจน์นะครับ
85กับ68
สัญญาณมันหลุดไปพี่น้องมือหนึ่งหันมาอีกแล้วตอนนี้ <laughs> หมุนติวติวว่าท่านคุณบุญพจน์เอามองนี้เป็นยังไงพี่น้อง คิดว่าน่าจะได้อยู่มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอา อยู่มองนี้พอได้ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเพราะว่า สัญญาณห้างเทียหนีแบบบ่บอกเลยครับไปอาดหลาดเลยไหม ต้องขอโทษอีหลี อยู่วัดป่า
ตัวเน้นตัวนักให้พี่น้องแน่
อยู่วัดป่าเป็นจังซี่ละ ครับตัวเนียนตัวนักมีตัวใดน้อครับ
8กับ85น่ะ
ตัวใดก็ครับ
68กับ85
ตัวเน้น68กับ85เด้อครับตอนนี้ออกนี้จากหมู่มาจากเพิ่นเน้นตัวใดเพราะว่าสัญญาณมันบ่มีอยู่หม่องหันครับ มันมามีอยู่หม่องนี้เดี๋ยวหาปากกาก่อนพี่น้องหาปากกามาขีดก่อน
เอามาสิขีดให้บ่ว่าเอาไว้
นะให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหละ
โอ้เอานี่นะบ่
เอาสีแดง หนีจากหม่องนี้บ่ได้เพราะว่าหม่องนี้มีสัญญาณ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง FC ขอโทษขออภัย85 85กับ68นะครับพี่น้อง FC เขียนนำก็ได้
ไปหมู่บ้านนี่ล่ะ
385นะครับ385
ฝันว่ามันออก
ตัดกับ68นะครับ ตัดออกมามี53 85
กันก็หลวงพี่ว่า
83แล้วก็98ครับ
ฝันว่านั่นออก เลขเล่ามันออก385
เป็นเลขฝันหลวงพี่เด้อครับ
ฝันว่าได้ใดนี่ล่ะ ฝันวางมือเศร้า เลขเล่าออก385 68
หลวงพี่ฝันนะครับ
385กับ68
ฝันได้
ฝันแล้วก็แม่น
เลขออก385กับ68ว่าสันหลวงพี่เพิ่นฝันนะครับ
ได้ใดนี่คือยังมือเศร้าเศร้านี่
ฝันขอนสิแจ้งเด้อพี่น้อง ฝันยามมื้อเช้านี่เพิ่นว่าเทวดามาบอก เอาฝันยามมื้อเช้าเทวดามาบอกเด้อพี่น้องเอา โอ้ยขอบคุณหลายๆคุณจิบภาชัดแล้วบ่ครับ โอ้ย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  เอาแคปหน้าจอเด้อครับถ้า พี่น้อง FC ท่านใดเห็นแล้วก็แคปนะครับ
ที่ไหนแก่ลานว่าครับ ฝันตั้งแต่นั้นมาอยู่นี่อาทิตย์กว่าๆ
38568 นะครับหลวงพี่ฝันขอนสิแจ้ง
เคยฝันว่า
ว่ามันขอนล่ะครับมองแจ้งเลยว่าสันหลวงพี่ว่ามองแจ้งเลยแล้วว่าสัน แคปหน้าจอเลยครับท่านผู้ชมครับ
เจ้านี่นะ
สัญญาณหมดหาสัญญาณหมดไปพี่น้องก็สิบ่เห็นนะครับแคปหน้าจอเลยครับผู้ใดเข้ามาแล้วแคปเลยนะครับ เพราะว่าสัญญาณหลุดโดยที่ บ่ได้แจ้งนะครับ
ฝันว่าเลขเล่าสิออกตัวนี้ ตัว385กับ68ออกทั้งบนทั้งล่าง
ครับเอา ชอบตัวใดก็จัดตัวนั้นเลยเด้อพี่น้อง โอ้เนาะคือล่มแต่ว่า
เจาะ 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 85 83
มันบ่หลายตัวดอกแล้ว ซื้อมื้อนั้นก็ได้ เลขสี่คู่ห้าคู่ ที่นี่มันมีเลขสามตัวสองตัวนะแต่ต้องตัดออกมาให้ซื่อๆเลขสองตัวนะ
มันก็เลยคือหลายเนาะตะกี้มีแต่เลขสามตัว สองตัว
เอาก็ตัดเล่นนำเลข เพิ่นให้มาสามตัวแล้วพาซื้อแต่สามตัวมันออกมาในสามตัวนั้นบาดเพิ่นบ่ตัดเอาจังซี่นะ
385 68 53
บางคน เพิ่นก็ซื้อบ่เป็น
83 85แล้วก็98นะครับ
บางคน
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งแหละพี่น้องพี่ที่สิออกอยู่นี่
โต
ไปเที่ยว น้อยก่อนก็ได้เด้อครับไปน้อยแล้วยังไปเล่าก็ได้เอา เน้นๆไปเลยวันนี้นะครับ
น้อยก่อนน้อยก็งานวัด
เอาถึงน้อยถึงเล่าไปโหลดพี่น้องมือนี้
อันนี้แต่
ถ่ายคลิปเด้อครับท่านผู้ชมครับตัวเลขแนวทางเพื่อนบ้านนะครับหลวงพี่โต้งครับ
บ่ทันมี
นอยลาวนะครับมือนี้ครับเด็ดๆครับพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนเบิ่งนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับ
กูอยากเอา
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เราอยากเอาเขา
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับท่านผู้ชมครับ
งาน
สำหรับคลิปนี้คือเฉพาะแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เขามา
แต่เขามาลำ หมอลำซิ่งหมอลำหยังตั้งซื่อ
เป็นหมู่เป็นเพื่อนครับ
มันคนย่ำ คนมาหยังมันบ่มีหม้อง
จังใดก็ให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยกันทุกท่านนะครับพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ